สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับหมูหวานสาวล้านนาปารีสค่ะ มาดูซิวันนี้หมูหวานกินอะไร เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ฮัลโหลสวัสดีหนึ่งท่านมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว5ท่านมาแล้ววันนี้มาดูอาหารเย็นหมูหวานอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง10ท่านค่ะ ใครเคยมาบ้างเอ่ยร้านนี้ หมูหวานว่าต้องมีคนเคยมา ครกไม้ไทยลาวอีแหล่ชื่อร้านเปิ้ลเนี่ย ครกไม้ไทยลาวร้านประจำหมูหวานเลย ทักทายได้จ้าทั้ง18คนสวัสดีค่ะ พี่หนุ่มโคราชสวัสดียามเย็นจ้า ตะวันตกดิน ตะวันร้อนแล้วเด้อ วันนี้อีน้องมากิน เดี๋ยวพามากินอาหารแปลกๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนโชว์ก่อนอะไรเดี๋ยวรอคนเยอะๆก่อน24คน อันนี้ถ่ายหรือยังถ่ายแล้ว อะไรเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะพี่จุฬาลัสค่ะพี่อ้อนะคะพี่นกค่ะพี่เจี๊ยบนะคะสวัสดีจ้าพี่จิราพรค่ะพี่นุชสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นจ้ามากินแมงดากับหมูแล้วนี่ แมงดาตัวเมียอีแหละเพิ่นว่าน่ะ แมงดาตัวเมีย วันนี้หมูมากินข้าวนอกบ้านจ้า แล้วก็ กินอาหารไอ้นี่แมงดา เฮ้ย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 ไข่ไหมมาลุ้นกัน แมงดาทอด ชอบเหรอ เจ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 ชอบเหรอแมงดา คุณถ่ายรูปแล้วคุณดูไอ้เข้าไลฟ์ฉันหน่อยนะ ฉันจะนี่อุ้ยอีพ่ออีแม่น่าอร่อยพี่จุฬารัตน์ เฮีย ไข่เหรอ ไข่อ่ะ พี่รัตดาวันสวัสดีค่ะกินข้าวเย็นแมงดาทอดจ้าพี่วันนี้มีหลายเมนูนะหมูหวานกินด้วยกันก่อนนานหน่อยนะหวานอยู่ที่ครกไม้ไทยลาวค่ะอยู่แถวนี้ สวัสดี ทักทายกันได้นะจ๊ะแวะมากินข้าวด้วยกันก็ได้นะ เหนียวอ่ะ กลิ่นมันแบบ ของแท้ขนาดแท้พี่แพมสวัสดีค่ะ ใครอ่ะ แมงดาใครรัวเลยนี่รัวเลยรัวรัวรัว ใครแมงดา พี่นก โอ้อร่อยจานนี้90 บาทเองจ้ะมี1 2 3 4 5 5ตัวที่หมูหวานกินอีกตัวหนึ่ง เหนียวอะ จิ้มซอสหน่อยนึง อร่อยเลย อ่ะเพื่อนกินเพื่อนกิน น้ำ ดูแล้วจะกินกับอะไร หมูมีนี่ด้วย ป่นปลาทูบอ พี่สาว หมูหวานเอานี่ เอาแมงดานะจิ้มในป่นปลาทูเนาะแซ่บหลาย
ตั้งไปอ่ะ หมดอ่ะ
เหนียวนะ
ไม่มาหันภาพอ่ะ
ไข่เต็มท้องเลยพี่แพม
ไม่มีภาพอ่ะ
ฮะ
อย่างมันเหมือน
ทำไมไม่มีภาพเนี่ยเขาดูกันอยู่เนี่ยทั้ง78 คน
กูดับ
คลิกเก๋ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อร่อยเลยค่ะพี่เมาตามกระแสอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็มีนี่ด้วย ห่อหมกหัวปีที่หวานกินที่ร้านอ่ะครกไม้ไทยลาวนะร้านนี้ใครๆก็รู้จักแหละหวานว่าอยู่ที่ ลาดพร้าววังหินแล้วเนาะตรงนี้เป็นช่วงลาดพร้าววังหินแล้วเนาะ ห่อหมกหัวปลีจ้ะทั้ง88 คนกินข้าวด้วยกันนะ อุ้ยอะไรมาอีกอันนึง ของสั่งมาเพียบเลยนะ ผมอำลำอำลำอำลำ เพกา ภาษาเหนือเปิ้นฮอก ดินฟ้าเอ๊ะ เนี่ย ผม สวัสดีค่ะ หนูพี่ขวัญแน่อร่อยพี่นรีอร่อยมากน่ากินมากค่ะ น้องไม่ให้บ้านเราแน่น้องไม่ไล่น่ะ ป้าบอยสวัสดีค่ะหิวทานด้วยกันจ้ะนี่ เขา3 หน่อ 20เราก็มาแกะเองหน่อไม้สดๆเลยนะเนี่ย
เตะเขา
มันขมมันไม่ขมอะค่ะถ้าสำหรับคนไม่ทานขมมันก็ ขมอ่ะแต่หวานกิน ได้ทำตกไปหนึ่งหาง
20 บาท
20 บาท หมูหวาน30จ้า เราบอกกันตรงๆเราไม่โกหกนะ
มันลิดไหม
มาลิดไหมนะคะภาษาเหนือมาลิดไหมค่ะ มันแกะเองนะได้อะ
ว่ามันก็กินอ่ะ
ได้เหลืออันนึงไว้ให้ เขาให้คนละอันไง เพราะว่า
มันจะรู้กัน
เขาให้3อันเดี๋ยวมันแย่งกัน กูก็เลยทำตกไปอันนึงไงเพื่อน <laughs> อุ้ยกูประทับใจแมงดาลืมเพื่อน
เหมาะ
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวเล็กดิ กินเผื่อค่ะพี่
จะกิน
อ้าวมึงลืมไปได้ยังไงอันนั้นน่ะ มานี่เลย
มาส
หม้อผอบมาหม้อผอบนะตายแล้วบัดนี้เลยสลบแล้วนี่ ชักกระตุก ให้ดูชัดๆแบบ HD ขนาดนี้ ไข่แมงดา จิ้มไปในป่นปลาทู ขมอำลำ กินดีกินล้ำขมอำลำนี่ไข่แมงดาเต็มต้องเลยนะ แมงดาอันนี้แมงดานะคะแมงดาค่ะ รอทั้ง110คนนะคะแมงดาค่ะ นี่ดอกขจร ดอกขจรใช่ไหมสายทอง
แม่น
ดอกขจรลวก
หรือสโน
สโหนหรือขจรวะเนี่ย
อาจอน
อ่ะแยกปนไปก่อนแยกปนไปก่อนแน่นไอ้ยังวะ ให้ทายอะไรเอ่ย พี่สุมา มาแล้วหมูหวานคนสวยมาแล้วจ้าขอบคุณค่ะแม่เด้อ แม่ปากหวานเหลือเกิน คิดถึงเหมือนกันจ้า
ดอกขจร
ดอกขจรนะคะโอเค นี่ผักเยอะแยะเลยนะ สาวน้อย สาวน้อยลืมทุ่ง วันนี้ทานสดจ้าทักทายจ้าดอกขจรอร่อยค่ะพี่ อะไรเอ่ยในหม้อยังไม่เปิดยังไม่มีใครตอบเลย ตงคง <laughs> ดูดุม ดูดุม ดูดุมดูดุม ดูดู ดูดุนดุน
143คน มีคนขอหนัก
ดูดุมดูดุมเฮ้ยวันนี้คนดูเยอะจัง
กุ้งเต้น
ใครเนี่ยทำไมรู้ดีจังเลยกุ้งเต้น ใช่แล้ว มีคนทายถูกแล้วค่ะ พี่แคนค่ะ
ต้มยำก็ ต้มยำไก่
คนยัง กุ้งเต้น ไปยังไม่รู้มันสั่งมาสักพักละ
มาตาย
วาย
จะออกอ่ะ
วายการตะคองตะคองอยู่ วาย วาย <laughs> เก็บเข้าปาก งับ งานเสียงดัง มันบ่สว่างมัน บ่สว่างเด้น้องละมันมืดเหรอ มืดไหมไหนขอดูหน่อย
ไม่หมื่นนะ
อ๋อ สว่างสว่างคืออ๋อมันยังไม่ตายหรอมั้ง อิจฉาสวัสดีค่ะพี่เก๋ค่ะพี่เก๋นางฟ้ากับผัวเทวดามาแล้วค่ะ ดือดึม ดือดึมต้องคนก่อน
เขย่า
เอ๊ะ อ้าวเขย่า เพื่อนบอกเขย่าต้องเขย่า เอาแตงมา แตงมาแตงมา
สูงหรือต่ำ
สูงหรือต่ำ อ๋อ อุ้ย เห็นปะ เต้นเดวเดวเดวอยู่นะ ตาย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 จุ้ง
ส่งมาทางออสเตรเลียหน่อยจ้า
มันจิ๊ดจ้าด โอ้ยโอ้ยไอตัวนี้การตะคงตะคง
หมูหวานกินแถวไหนจ้า
ลาดปลาเค้าจ้ะพี่ เอ้ยไม่ใช่ลาดพร้าววังหินค่ะ ร้าน ริมไม้ชายคลอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะพี่ ร้านโคกไม้ไทยลาวจ้ะ กุ้งเมาพริกมันยังไม่ตายใช่ไหมมันเมา
สวัสดีครับพี่ละอองแช่
อุ้ย ไปนู่นแล้ว
ยังค่ะ
เสร็จแน่ ทำบาปอีกแล้วกุ้ง ดีเข้าตา ดีเข้าตา กุ้งดิด
เขาน้ำครับ
โอ้ย ถ่ายรูปหรือยังอ่ะคุณสาย
ไปแล้ว ตอนบัสวาง
นี่ ดินเงาเงาเงาอยู่เนี่ย
มาใครก่อน
โหดไหม อ่ะกินได้แล้วเนี่ย เมื่อวานกินยาถ่ายพยาธิไปแล้วจ้า เบนด้า500ค่ะ แล้วค่ะขอสร้างภาพแป๊บนึงเด้อ เปรี้ยว เปรี้ยว ขอบคุณค่ะพี่เบนจาค่ะ
แก้วน้ำเปล่ามา เอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งจบ
ดูข้าวเหนียวเขาก็มาน่ารักน่ารักน่าชังนะพี่เนี่ยข้าวเหนียวเขา มาแบบนี้ห่อใบตองมาด้วยนะนึ่งเรียบร้อย เบนด้า500ค่ะพี่ ต้องค่ะต้องจัดเมื่อคืนจัดไปแล้วค่ะ กินอยู่ที่ครกไม้ไทยลาวจ้าแถววราชพร้าววังหินจ้าพี่ นี่มีข้าวสองสีเป็นสีม่วงข้าวกำบ้านเราเรียกข้าวกำนะจ้าพี่ สวัสดีทั้ง146คนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารเดี๋ยวพี่ขอดูเมนูอาหารแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
น้ำลายไหล
กินกับป่น ป่นปลาทูตอนแรกจะสั่งป่นกบ
เมนูมา
แต่ไม่กล้ากินอยู่กรุงเทพ
นี่ครบยัง
ขาดพึ่งมกหำยางหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วทันไหม
ว่าทันจ้าเพิ่งเริ่มกินดูไข่ดูไข่ ไข่แมงดา อร่อยว่ะ แมงดาทอดอร่อย
ไปถึงก็ พี่หมูเป็นคนจังหวัดอะไรคะน้องคนเชียงรายเจ้า
หมูหวานคนลำคนแปดเจ้า <laughs> หลงตังอย่าไปลำปาง ทอด อันใดก็เอาหมดนะ พักของข้างร้อนค่ะ คุณ ต้องเอานี่ออกก่อนนะ พี่นุชน้ำลายไหลค่ะมากินด้วยกันจ้ะนี่ต้องเอานี่ออกก่อนนี่เยื่อมันอะ คูณอะ บ้านเขากับห้องคูณนะ คูณทางใต้เรียกอ้อดิบเลยเนี่ยอ้อดิบที่ไปแกงส้มน่ะ ที่นี่ร้านดังอยู่นะน่าจะเคยมากินกันนะแน่มีคน พี่ปอยน่ะเป็นภาษาอะไรภาษาลาวเหรอ
หลงหมูหวาน
ใช่ปะ
เขมร
ไม่รู้อะ
หลงหมูหวานแล้วล่ะพี่สมปอง
<laughs> ขอบคุณค่ะ เพกา เพกา
ลิ้นฟ้า
มาลิ้นป้า เพกาภาษากลาง กินแล้วดีนะพี่ อาหารบ้านๆใช่ใช่ใช่เออนี่ไงเมนูมาละ เนี่ย เมนูเขาใหญ่ ดูอาหารหน่อย เยอะมาก แล้วถูกด้วย ถูกเวอร์ มีหมดเลย แล้วก็มีผักให้เลือกนะขายแบบ10 บาท10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยเนี่ย ผักอะ ตุ้ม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  ผักจานละ10 บาทเราก็เลือกเอาจะเอาหน่อไม้จะเอาอะไรอย่างที่หวานกินเห็ดอะไรเงี้ย เห็นชัดกันไหมเนาะ เดี๋ยวหวานสั่งหมกผึ้งไปอีกแล้วราคาอาหารนะ60 80อะไรอย่างเงี้ยขายถูกมากแต่อาหารเขามาน้อยๆนะมานิดเดียว ไม่ได้มาแพง มาน้อย ราคาโอเคสมเหตุสมผล กุ้งเต้นนี่เรามันจะเป็นอาหารที่ เราจะเล็มเนาะทำไมต้องใส่หม้อแบบนี้มาด้วยก็ไม่เข้าใจ นี่ ตายหมดแล้วเนี่ย อ่ะเหลือตัวหนึ่งยังไม่ตายส่งเคราะห์ให้ แม่เลย ดีดว่ะหายไปไหนแล้ววะ ลงหม้อที่เดิมเหรอ ไม่อยากตายง่ายๆอ่ะ
หนูหวานคะน้ำลายย้อยหมดแล้วค่ะปะหนึ่ง
เอ้ยป้าหนึ่งชอบกินกุ้งเต้นนะ ที่เทมปุระน้ำลายปุเลยนะกุ้งเต้นนะ ป้าหนึ่ง จำได้ไหมที่เราไปกินกันที่ ห้วยตึงเท่าอ่ะ กินไปได้ยังไงอ่ะกุ้งเต้นทั้งหมด กี่กระปุกอ๋อได้
เจ็ดเถอะ
เจ็ดกับว่าแปดพูดเด้อปี พี่หนึ่งดูอยู่กะ8 แอปว่ะกุ้งเต้นนั้นน้อยๆนะ วันกินไปเสี่ยง8 แอปว่ะวันคำ ไป แซ่บแซ่บ
หมูหวานเด็ดจริงเรื่องของกินค่ะ
ใครอ่ะ
ไข่หมูอ่ะ
ทำ
ภูมิทิพย์
ทุมอ่านว่าทุมทิพย์อ่ะ ทุมทิม
ตรงภูมิทิพย์
ห้วยตึงเท่าเลือดสุดๆใช่ใช่กุ้งเต้น แต่ว่าทางเหนือ เนี่ยอู้ภาษาเหนือก็หนอ มันจะดีดเข้าตาก็เนี่ย คนเหนือนั่น เขาใส่พริกลาบเนาะ จะลำไปแบบหนึ่งอันนี้เขาใส่แบบข้าวคั่วพริกป่นแบบอีสานอ่ะเนี่ย ครกไม้ไทยลาวอีหรอ ชื่อเปิ้นน่ะ อาหารอีสานแหละ
สวนหลวงกำลัง สวนหลวงเชียงใหม่อร่อย
เชิญหลวงกับล้ำนะเอิ้นว่า แต่ว่าอันนี้นะมันเหมือนน้ำพริกปลาทูบ้านเขานั่นแหละ เขาว่าป่นอีนะ ป่นปลาทูอีนะ บ้านเฮาห้องอันตำน้ำพริกปลาทูอีบ่ได้นั่นน่ะ เขาห้องป่นกบป่นปลาอีนะตำน้ำพริกปลาน้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ยแน่นี่ อร่อย ไม่ใช่อร่อยเนี่ย ใครที่ปลายฝนต้นหนาวนะเดี๋ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวไอเนี่ยมันจะออกมาเยอะมากเลย หวานเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าไอเนี่ยมันช่วยรักษา ไข้หัวลม ไข้หัวลมคือปลายฝนต้นหนาวอ่ะ คนเรามันจะเป็นไข้หัวลมกันเยอะ ดอกแคนี่ช่วยได้ กินต้านโรคนะมันดี
มกพึ่งอะ
ก้อยกุ้ง ก้อยก็ได้
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นหิวหิว พยายามลง
สาวต่างแดนนี่น่าสงสารมาก
พยายามลงพี่ดำลง
ที่ดำรงญี่ปุ่น เร็วกว่าไทย2 ชั่วโมงครึ่ง นอนเอนท้องดูแล้วสิตอนนี้เขาคงกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอายอเอเงได้หว่าได้ ขายเท่าไหร่เนี่ย
อืม70
70 บาท ของมันหายากเนาะในกรุงเทพเนาะมันก็อย่างเงี้ยคุณเมย์ค่ะกินข้าวล้ำก็เจ๊ได้เมย์จ้ะเอาเมเดียเมย์
ออนบ้าน
อ๋อ
ถามมากูอยู่กับมังกะ
ค่ะอยู่กับเจ๊ได้จ้ะ คือไก่ฟ้าค่ะกินด้วยกันนี่แมงพึ่งแมงนี่เราไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะเพราะเราไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง
เอาไหม
ออกกันก่อนอะเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปไว้โชว์ตอนปิดท้ายด้วยนะเอาไว้โพสต์ ไม่มีข้าวเปล่ามีค่ะข้าวหวานไม่ค่อยกินข้าว เนี่ยมีใส่ข้าวกำมาด้วยนี่ข้าวเหนียว ค่ะ